เอาละนะครับพวกน้องขอกราบสวัสดีน้องๆพี่ๆทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผมนะฮะ ZeNoLynx เช่นเคยนะครับเรา <coughs> กลับมากันอยู่ใน Home Sweet Home Survive นะครับผมก็ได้ไปเหมาเจ้าตัวฮาร์ดหรือว่าพี่เอกของเรานั่นเองนะครับไปเหมามาแล้วนะฮะบอกเลยว่า ฮาร์ด stat เยอะมากๆ เยอะกว่าเบลอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดู stat แล้วก็ดู perk คร่าวๆของฮาร์ดนะครับ ก็มากันที่ Passive Unique Perk นะครับผม จะปล่อยคลื่นเสียงเป็นระยะ สิบสาม เมตรนะครับ หลังจากที่ Heartrocker ได้ทำลายสิ่งกีดขวางหรือสิ่งของนะครับ Survivor ที่อยู่ใกล้รัศมี หรือว่าคลื่นเสียงนั้นจะถูก tag นะครับ คล้ายๆของนิพา แต่เห็นเป็นออร่าสีส้มนะครับขึ้น แล้วก็ Active Perk นะครับผมพี่จะปล่อยคลื่นเสียงออกไปข้างหน้าระยะ สิบสาม เมตรนะครับ เท่า Passive Unique Perk นะฮะ Survivor ที่โดน skill นี้ เอ้ย <laughs> ไม่ใช่สิ Survivor ที่โดนที่โดนเอ่อ perk นี้นะครับ จะติดสถานะไม่สามารถใช้ item ได้นะครับ แล้วก็จะทำให้เคลื่อนที่ช้าลงนะครับผม และส่วน perk <coughs> ที่ผมใช้นะครับจะเป็น Dark Occult นะครับ แล้วก็ Helmet ลดเวลานะครับ Active Perk Cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หมวกนะครับ เพิ่มโอกาสในการกัน stun นะครับผม ก็อยู่ที่คนเล่นนะครับว่าคนเล่นอยากจะใช้ perk อะไรนะครับ อยู่ที่คนเล่นเลยนะครับ แต่ส่วนผมผมรู้สึกว่า Active Perk Active Perk พี่เอกคือสำคัญมากๆ แล้วก็ skill ล่องหนคือสำคัญมากนะครับ ก็เลยคิดว่าเอาเจ้าตัวอะไรนะ เอา Passive ไอ้ Reduce ลิ้นพันนะฮะ Reduce Active Perk ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้ดีขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ แล้วดูชื่อผมนี่อยากกินไข่เจียว โอ้โห ชื่ออย่างเท่และอยากกินไข่เจียว จังหวะนี้ เพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลานะครับ เราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า ว่าจะเก็บสีหรือเปล่า หรือว่าจะเก็บนิดเดียว เพราะว่าผมเป็นคนที่เล่น specter ไม่เป็นเลย แทบจะไม่เป็นเลยดีกว่า ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า โอเค เราไปเจอกันในเกมเลยครับผม Finally เจอห้องสักทีนะฮะ ผมบอกเลยว่ารอบนี้ผมอาจจะ เล่น กาก เพราะว่าผมเล่น hard แล้วก็เล่น แล้วเขาก็ออกเจ้าออกทำไมมันหาห้องนานไอ้บ้าเอ้ย งือฮือไม่ได้เล่นอีกแล้ว <laughs> โอเคเรารอห้องต่อไปกันดีกว่านะครับ ในที่สุดสิบนาทีที่ผมรอคอยก็มาถึง ขอร้องอย่ามีคนออกเหมือนรอบเมื่อกี้อีกเถอะ มา รอบนี้ผมขอได้ด่านใหม่ได้ไหมลองด่านใหม่ได้ไหม อยากลองฝึกเอาพี่เอกตีด่านใหม่อะ ด่านใหม่ด่านป่าโกงกลางหรือป่าชายเลนวะจำไม่ได้ละ น่าจะ เฮ้ยผมว่าหนองน้ำว่ะ ผมว่าหนองน้ำแน่ๆโอ้โห building B <laughs> ไอ้ building A เอาเดาผิดหมดเลย <laughs> เอาแล้วกูเดาผิดไปหมดเลยฮะจังหวะนี้ ผมบอกเลยว่า ผมเป็นคนที่เล่นไม่เป็น บอกเลยว่าเล่นไม่เป็นเลยนะครับ specter ที่ไม่เป็นเลย คือเอาจริงๆนะแทบไม่เป็นเลยดีกว่าต้องบอกงี้ดีกว่า
พวกมึงจะได้รู้ว่ากูเจ็บยังไง
เออพวกมึงจะรู้ว่ากูเจ็บยังไง ผมว่าชั้นสามว่ะ ต้องมีใครสักคนอยู่ตรงนี้แหละด้าด้านใหญ่ดับเป้ดับเป้ดับเป้ ดับเป้ไปไหน นี่แกจะเปลือง stamina กับฉันอย่างงั้นเหรอ ฮะนี่แกจะเปลือง stamina กับฉันอย่างนั้นเหรอ โอเค ขอก็ได้ ลงไปชั้นล่าง มันลงไปชั้น อุ้ยเย้เย้เย้ตัดไปโดนลงไปอีกรอบปะล่ะ ปะล่ะ ลงไปอีกรอบลงไปอีกรอบอยู่ดีเปล่า หรือเปล่า ต้อง skill สอง skill พร้อมกันเอาลืม เอาอาไม่ติดบรอเอา โอ้ยผิดอันมันต้อง สวยเห็นเจนละ เห็นทั้งผัวทั้งเมียเห็นทั้งผัวทั้งเมียเลย ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง ไม่ปิดประตูใส่ด้วยอัตราอ่าไม่โดน เอออาฮ่าตายภายในสามนัดครับผม แรงจัดจัดไปไหนล่ะไปไหนล่ะฮะ ฉันรู้ฉันรู้
มันยังไง
ยังไงมันยังไงล่ะมันยังไงล่ะ มันยังไงล่ะ มันยังไงล่ะเจนมันยังไงล่ะเจน พี่เอกนี่คือหัวเราะมันสะใจมากๆอ่ะ ผมเห็นแล้วว่ามีคนวิ่งไปห้องซ้าย ขึ้นชั้นสามไปคนนึง นี่ไง รอ skill R ครับผม จะติด slow ไปพร้อมกัน ฟาดไปหนึ่ง step
เฮ้ยเมื่อกี้ใครสั่งซิอยู่
ฟาดไปอีกหนึ่ง execute ไปเอออย่างนี
เด็กดื้อต้องโดนอะไรต้องตัดมือยังไง้ล่ะ
นี่ไงอย่างนี้อย่างไงล่ะ นาเปโดนชุบครับผม ไอ้ยี่ skill พี่เอกคือถ้าเล่นเป็นนี่คือมันมันเก่งมากๆเลยนะ ชั้นล่างทั้งหมดเลยอย่างนั้นเหรอ ถ้าเล่นเป็นนี่คือแบบ นี่ไง
เอาไม่หลบเองนะ
ลงล่างไหม ลงล่างครับ มีคนเก็บวิญญาณเจไปแล้วฮะ ก็ ออร่าที่ พลาดไม่โดนครับ นิพานิพานิพา
เอ เอาไม่หลบเองนะ
นิพาน้องบางนะ น้องบางมากๆเลย
เอ้ย
เราจะได้เห็นนิพา โดน เอ็กซ์ คิว หรือเปล่านิพา ไม่มีหลุมนี่ไง นี่นะแต่ไม่ยอมไป เอง ไม่ยอมเองไม่ยอมเอง
เอ้ย
นี่นิดเดียวเอง พาไปไหนเลยลูกเอ้ย ไม่มีหลุมครับหลุมโผล่ข้างบน เอาข้างล่าง ผมจำไม่ได้แล้วอ่ะ บางทีก็ บางทีลืมไงบางทีขอดึงแขนหน่อยนะนิพา
เอาไปกินได้ข่าวว่าหนีเก่งเหรอเราอะฮะ
หนีเก่งแล้วเราอะฮะ ติมน่าจะอยู่ชั้นสามนะ โอเคมีคนทำแท่นละ ผมขอ ตัวเพื่อขึ้นชั้นสามก่อนนะ น่าจะชั้นสองหรือเปล่า ชั้นสาม ชั้นสองมีคนหนึ่งครับ อยู่ในห้องนี้เดินไปฝั่งซ้ายตัวหนึ่ง หรือเปล่า หรือเปล่าเราอยู่ชั้นสองเห็นวิญญาณละ หายตัวนานชิป เฮ้ย มันรออันนี้ครับ ยา ไม่ได้ นาเป้
โอ้
นาเป้ไม่หลบ นาเป้มียาเหรอ
โอ้โอ้นั่นไง
นาเป้มียาเหรอ ไม่มียา เราโดนยิงไหม ไม่น่าจะ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครสั่งซิอยู่อ่ะ
ไม่ใช่อัวละ ตรงนี้มีหลุม เขาเลือกที่จะจู๊ครับผมเขาเลือกที่จะไม่โดดหลุม
เสริมแรงหน่อยโว้ย
เขาเลือกที่จะไม่โดดหลุมวะ เขาเลือกที่จะปิดประตู
มานี่เลย ไม่ต้องเล่น
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น รู้ว่ามีคนสวดอยู่ตรงนี้ รู้นะ ไปไหนละเจนเจนกลัวเลยเจน ไม่กล้าเล่น
แพ้
ไปไหน
ปวดให้เจ็บไปทั้งหัวใจ
ไม่โดดเจนไม่โดดไม่ปิดประตูด้วยเจน เราก็เลือกที่จะเก็บคนเจ็บก่อนแล้วเขาจะโดดลงไปข้างล่าง แล้วเราก็จะไปดักเขาทีหลัง เก็บไปได้อีกหนึ่งครับ ผมจำได้ว่าเต็มอยู่ชั้นสอง
เต็มเปรียบกับพี่น้อง แพ้
ไปไหนล่ะ
มือเนี่ยขอไปละกันนะ
ขอไปแล้วกันนะ มือเนี่ยขอหน่อยขอหน่อยมืออะ ขอไม่ได้หรือไงกัน นิพานิพา
เสริมแรงหน่อยโว้ย
ปิดปิดทางลูก ลองล่าลองล่า คิดว่าจะเก็บดวงยาไปไหน คิดว่าจะเก็บไปได้อย่างนั้นเหรอนิพา นี่เย้ยเย้ยเอาเอาเอา เอาเอาเปิดประตูเปิดประตูใส่ได้อย่างนี้ก็เรียบร้อยฮะ
เอาไปกินได้ข่าวว่าหนีเก่งเหรอเราอะฮะ
เก่งนะเก่งเหรอเราอะฮะ เรียบร้อยครับ เก็บสี่ไปหนึ่ง step ครับผม เอออ้ายตัวพี่เอกยังเล่นและยังสะใจเหมือนเดิม <laughs> รู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวที่ skill รู้เรียนรู้ง่ายมากอะ คือถ้าใครใช้ combo skill เหมือนที่ผมใช้เมื่อกี้ได้คือแบบ combo skill แกเก่งมากๆเลยนะฮาร์ดอะ เนี่ยอยากกินไข่เจียว อยากกินไข่เจียวไงเอออยากกินไข่เจียวเออเจียว เท่านั้นไข่เจียวแบบไข่เจียวเท่านั้นอ่ะเปิดเลยแล้วกันไหนๆมันก็จะเกลือรู้เลยนั่นไอ้สีฟ้าเปิดมาตุ้ม skin อะ ว้าวหลังเบลเอ้ยไม่ใช่หลังเหรอ เฮ้ยเราได้หลังพี่เอกแล้วนี่เฮ้ยพี่เอกมีเอ้ยใช่ นี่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 หลัง นี่ไง มีแขนแล้วก็ต้องมีหัวกะโหลกไอ้ยาอย่างเท่ผมจะได้อันนี้อ่ะ เท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยหมวกมันพันสองเอ้ยน่ารักอ่ะเอ้ยมาใส่กับพี่เอกแล้วเท่จัง <laughs> โอเคก็สรุป gameplay คร่าวๆไม่น่าเชื่อผมจะเก็บสีได้เพราะว่า คือไม่เคยเล่น Specter มาก่อนเลยแล้วว่าตัวฮาร์ดเนี่ยเป็น specter ที่ผมแตะ เป็นตัวแรกเลยนะครับแล้วรู้สึกว่า perk มันดีอ่ะผมบอกเลยว่า perk ดีมากๆดีจัดๆนะครับโอเคนะครับผมถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับไปติดตามคลิปใหม่ของผมด้วยเนาะ one subscribe one support นะครับหนึ่ง subscribe คือหนึ่งการสนับสนุนเพื่อผมมีกำลังใจในการคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมZeNoLynxก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม